สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านเนาะ วันนี้ก็พระคุณเจ้าและก็ญาติโยม ได้ทำความสะอาดพัฒนาสถานที่บริเวณวัดยามว่างเพื่อเตรียมงาน
ถ้าตัวใหม่มัน 290 แต่จะได้ซื้อแหละ ไม่รู้ซื้อวันไหน
ណា โอ้ย นี่ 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 ពុកត្រែ นี่ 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 ដើរទៅ
ដើរទៅធ្វើអីនួយ
นี่เนาะ แตรนี่
นี่เหรอ
นู่น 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 <laughs> เนี่ย บอยเนี่ยเนาะ อันนี้ก็พระภิกขุเจ้าเนาะ ในเข้าสู่ป่าอันร่มรื่นก็พากันทำความสะอาด เพื่อที่จะทำวัดให้สะอาดและก็เกิดความร่มรื่น เนี่ยมันจอเลยนะ จอยนอกเลย ฮะ จะปูอะไร อันนี้ก็เก็บ แล้วก็ปัดกวาดทำความสะอาด ภายในบริเวณวัด ในส่วนนี้นะ ก็ช่วยกันดูแลทำความสะอาด เตรียมบุญใหญ่บุญกฐิน บุญลอยกระทงนะ บุญลอยกระทง พระคุณเจ้าก็ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ เพื่อปัดกวาดทำความสะอาดบริเวณวัดให้สะอาดให้ดูดี ดังนั้นก็ขอเจริญพรนะ ญาติโยมทุกท่านสาธุชนทุกคนนะ ร่วมกันทำบุญ ทำบุญทอดกฐินถวายวัดเสลา เพื่อนำทุนทรัพย์ปัจจัยเนาะ เพื่อที่จะทำการบูรณะอุโบสถมุงหลังคาอุโบสถหลังโน้น ถ่ายไปก็ดูสีก็ดูดีนะ รัศมีก็ดูเด่น ก็หลวงตาก็จะทำการตัดต้นไม้ที่ล้มนะ ที่ล้มนะ เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ดูดีให้สะอาดนะ ทุกท่าน ในส่วนนี้ก็ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกัน มาร่วมด้วยช่วยกัน บริเวณวัดนะทุกท่าน
เสียมันก็ไปทัน
<laughs>
และงงบัตรต่อ คนเรียกคนเฮยคนเฮย เดี๋ยวโบ เธอการไปเตรียมให้ นั่งเรียนวัดกายนั่งเรียน
ต้นอ่าง
เงียดัดอัง อันนี้ก็ต้นมะม่วงที่ตายแล้วนะ ก็ ตัดได้ก็เป็นฟืนเอาไปใช้ประโยชน์บริเวณวัด มันกวาดออกจากต้นไม้บ่ตา นี่นะ ตรงนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
จะได้เกิบง่าย
ครับ
จะได้เกิบง่าย นิมนต์เด้อ เวลา 11 แล้ว
ครับ ครับ
ฉันเพล นี่ก็ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณ ทุกรูปก็ร่วมด้วยช่วยกัน เอาบุญเอากุศลนะ เพื่อพัฒนาวัดให้สะอาดและก็ดูดี อาที่บอกจริง ไม่กวาดออกบ่ บริเวณวัดกัน เดี๋ยวไปฉันเพลก่อน แล้วก็ได้เวลาพักไปฉันเพลแล้ว โจลบานวะนี่ โจลมาได้ ช่องว่างนี่
รถโบราณ รถลังเราแล้วสิ
<laughs> ไม้ ต้นมะม่วงที่ยืนต้นตาย แล้วก็รถไถแต๊กๆ ของโยมก็ คนก็ได้นะทุกท่าน แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ
ตัดกิ่งเนาะ
ยังเด็ดอ่ะ สวยงามมาก ดู 100 กว่าบาทนะครับเนี่ย สั่งมาจาก
ลาซาด้า
ครับ
ช้อปปี้ป่ะ
ครับ ครับ มากับรถเลย
อ๋อ มากับรถนึกว่ามากับข้าว
ครับ
ไก่กินเอง ไก่ซอย
จะเอามาทำกระทงนะเนี่ย สั่งมาจากเคอรี่ เคอรี่ ของแท้
ก็นี่ก็การทำความสะอาดพัฒนาบริเวณวัดของเราเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เนาะ